สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวนะครับ Honda นะ ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ นะครับ สีดำเดิมๆ สภาพสวยนะครับผมคันนี้ ตัวรถพร้อมใช้งานทุกอย่างนะฮะ ทางร้านตรวจเช็คเซอร์วิสให้หมดแล้วนะครับ ชุดสีดำสวยๆเลยนะครับ ตามคลิป อาจจะมีรอยขีดข่วนบ้างนะฮะ ตามการใช้งานเล็กๆน้อยๆนะครับ เงาๆเลย สวยมากสะอาดด้วยนะครับ เครื่องยนต์ดีนะครับ ใส่ท่อแต่งมาใบหนึ่งท่อไม่ลั่นนะฮะ ยางดอกเหลือๆเลย ตัวถังสวยนะครับผม กุญแจมาสองดอกครบเลย ไมล์สามหมื่นสองพันโลนะครับ เครื่องยนต์ดีมากนะครับผม พร้อมใช้เลยไม่มีดังไม่มีควันใดๆเลยนะฮะ ใหม่มากคันนี้โดยรวมสะอาดเลย ไฟท้ายจะกระพริบกระพริบนะครับ คันนี้นะครับผมเปิดขายนะฮะ อยู่ที่ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทนะครับ มีพร้อมเล่มเอกสารครบเลย ใครสนใจนะครับก็ติดต่อมาด้านบนได้เลยครับ